Hi students, welcome to Crystal Tutor. วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันหัวข้อเรื่องที่ หก แล้วคือ So that กับ Such that นั่นเองนะคะ เรื่องนี้บางคนก็เคยเรียนแล้วบางคนก็ไม่เคยเนาะแต่ไม่เป็นไรมาเรียนกันกับ Teacher Grace เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าบางทีมันก็ชอบออกข้อสอบเข้าม .สี่ ด้วยนะคะ แต่มันง่ายเวอร์ๆนะคะ มาดูกันเลยมันคืออะไรเนาะ So that กับ such that มันมีให้สองตัวใช่ไหม So that นะคะ สิ่งที่จะอยู่ตรงกลาง So that กับ such that นะคะ แปลว่า มากจนค่ะ มากจน จุดจุดจุดอะไรก็ว่าไปเนาะ อย่างเช่น เอ่อ ฉันชอบโอปป้าคนนี้มาก จนฉันตามไปกรี๊ดถึงที่สนามบิน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากจนแบบนั้นอะมากจน มากจนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มากจนต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น so that กับ such that เนี่ยแหละที่แปลว่ามากจนกระทั่งนะคะทำอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับ so that นะคะ กับ such that ถ้าใช้ so that สิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่าง so กับ that นะคะ จะเป็น adjective ค่ะ หรืออาจจะเป็น adverb ก็ได้ ซึ่งจากประสบการณ์ที่เจอส่วนใหญ่นะคะ ในการสอบเข้าม .สี่ ชอบออกเป็น adjective นะคะ มากกว่า adverb ส่วนใหญ่จะเป็น adjective นะ ถ้าเป็น so นะคะ โอเค ส่วน such นะคะ ที่อยู่ตรงกลางระหว่าง such กับ that จะเป็นคำนามค่ะ อืม คำนาม โอเค แค่นั้นแหละ จบ จบแล้ว so that such that จบแล้วค่ะ ถ้าเป็น so that นะคะ ตรงกลางก็จะเป็น adjective หรือไม่ก็ adverb ถ้าเป็น such that ตรงกลางระหว่าง such that ก็จะเป็นคำนาม แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอทั้ง adjective เจอทั้ง adverb เจอทั้งคำนาม จะเอาอะไรดี เอาคำนามเป็นหลักค่ะ ถ้าหนูเจอทั้ง adjective ทั้งคำนาม เอาคำนามเป็นหลัก ใช้ such เลย ถึงแม้ว่าหนูจะเจอ adjective ก็ตาม แต่ถ้าตรงกลางหนูเจอคำนามด้วย ก็ใช้ such เป็นหลักนะคะ นอกจากว่าไม่มีคำนามเลยจริงๆอะตรงกลางอะเจอแต่ adjective หรือเจอแต่ adverb ก็ใช้เป็น so ไปนะคะ โอเค มาทำแบบฝึกหัดเลย จงเติมประโยคข้างล่างด้วย so หรือ such ให้ถูกต้องค่ะ ทำเลยข้อที่หนึ่ง Hawaii has จุดจุดจุด amazing beaches that everyone wants to live there. So หรือ such ดีคะอันนี้ ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ระหว่าง so หรือ such ก็ไม่รู้เนาะ กับ that เป็น amazing beaches ใช่ไหมคะ amazing แปลว่าแบบสวยงามวิเศษมากเนาะ เป็น adjective เนาะ ส่วน beaches ชายหาด ชายหาดเป็นสถานที่ใช่ไหมเป็นคำนาม อ่ะ บอกไปแล้วถ้าเจอทั้ง adjective และคำนามเอาอะไรคะเป็นหลัก เอาคำนามเป็นหลักเนาะ เพราะงั้นต้องใช้ such นะคะ โอเค ข้อนี้ก็จะได้เป็น Hawaii has such amazing beaches that everyone wants to live there.
ฮาวายเป็นชายหาดเนาะ ฮาวายมีชายหาดที่สวยมากจนทุกๆคนอยากไปอยู่ที่นั่น โอเค แบบนี้เนาะ ต่อไปข้อ สอง ค่ะ Jimmy and Ken are จุดๆ alike that I can't tell one from another โอเค ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะ ข้างหน้า that เป็น alike ใช่ไหม alike แปลว่าเหมือนกัน alike แปลว่าเหมือนกันเป็น adjective นะคะอ่ะเราเจอแต่ adjective ใช่ไหมก็ต้องใช้ so นั่นเองเนาะ so alike that นะคะ ก็จะได้เป็น Jimmy and Ken are so alike that I can't tell one from another. Jimmy และ Ken เหมือนกันมากจนฉันไม่สามารถแยกแยกความแตกต่างระหว่างคนนึงกับอีกคนนึงได้นะคะมาต่อไปข้อที่ สาม Taro is จุดจุด a nice dog that he never barks โอเค ตรงกลางตรงนี้นะคะ ระหว่าง so such กับ that เป็น a nice dog เนาะ a nice nice ก็คือดีใช่ไหมเป็น adjective ส่วน dog น้องหมาเป็นคำนามใช่ไหมอ่ะ เจอทั้ง adjective และคำนามก็ต้องเอาคำนามเป็นหลักเนาะ เพราะงั้นก็ต้องใช้ such that นั่นเองเนาะ Such a nice dog that he never barks ก็แปลว่าทาโร่เป็นหมาที่ดีมากจนมันไม่เคยเห่าเลยนะคะ จนเขาไม่เคยเห่าเลย แสดงว่าทาโร่ตัวผู้เนาะใช้คำว่า he โอเค ดีมากจนไม่เห่าเลยนะคะ ถือว่าดีไหม ก็ดี เป็นหมาใจดีอะไรอย่างนี้เนาะแต่เฝ้าบ้านอาจจะไม่หน่อย แต่เฝ้าบ้านอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ข้อ สี่ ค่ะ Those are จุดจุด great pictures that I never want to throw them away. โอเค ตรงกลางตรงนี้เป็นอะไรคะ Great pictures ใช่ไหม Great pictures that great แปลว่าดียอดเยี่ยมเป็น adjective เนาะ บอกลักษณะ ส่วน pictures รูปภาพเป็นคำนามเนาะสิ่งของ อ่ะ ก็ต้องใช้คำนามเป็นหลักเนาะ มีคำนามปุ๊บก็ต้องใช้เป็น such เลยนะคะ Such great pictures that ก็จะหมายความว่าพวกนั้นเป็นรูปภาพที่ดีมากจนฉันไม่ต้องการที่จะทิ้งมันไปเลย ข้อ ห้า ค่ะ The steak is จุดๆ salty that I can't eat it อ่ะ ตรงกลางตรงนี้เป็น salty แปลว่าเค็มนะคะ salt แปลว่าเกลือ อันนั้นเป็นคำนามเนาะเกลือ แต่ salty เป็น adjective แปลว่าเค็มนะคะ salty แปลว่าเค็ม ไว้บอกลักษณะ อ่ะ เราเจอแต่ adjective ใช่ไหม ก็ต้องใช้ so that เนาะ so salty that I can't eat it ก็จะหมายความว่า steak เค็มมากจนฉันไม่สามารถกินมันได้นะคะ โอเค เข้าใจการใช้ so such ยังนะ so จุดๆ that กับ such จุดๆ that นะคะ ก็ต้องสังเกตดูว่าตรงกลางเป็น adjective หรือคำนามนะคะ อ่ะต่อไปมาดูคำอ่ามาดูที่เป็นแบบข้อสอบกันบ้างนะ ข้อที่หนึ่ง A กับ B คุยกัน A บอกว่า today is จุดจุดจุด a nice day จุดจุดจุด we should go swimming วันนี้เป็นวันที่ดี แล้วยังไงเอ่ย ข้างหน้าข้างหลังควรจะใส่เป็นอะไรดีคะ We should go swimming พวกเราควรไปว่ายน้ำ B ตอบมาว่า I couldn't agree more แปลว่าฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งโอ้ยเห็นด้วยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้า I couldn't agree แล้วมีคำว่า more มันจะแปลว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะ ไม่ได้แปลว่าไม่เห็นด้วยนะ ถ้าแบบ I couldn't agree แล้วไม่มี more อะ I couldn't agree เฉยๆอะแปลว่าไม่เห็นด้วย แต่ถ้ามี more เติมมาข้างหลังปุ๊บ มันจะกลายเป็นเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะ สำนวนนี้ต้องจำเนาะ เพราะบางทีก็ออกข้อสอบมาหลอกอยู่บ่อยๆนะคะ ให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนเรื่องนี้มาก่อนนะ I couldn't agree more เห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วยแบบ เห็นด้วยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ I couldn't agree more Let's do it อืม ก็คือ ไปกันเถอะ มาทำกันเถอะก็คือไปว่ายน้ำกันเถอะนะคะ โอเค ตรงนี้ใช้อะไรดีคะ A nice day nice แปลว่าดีเป็น adjective ส่วน day วันเป็นคำนาม ก็ต้องดูคำนามเป็นหลักก็ต้องตอบข้อ สาม เลยเนาะ such that นะคะ Today is such a nice day that we should go swimming วันนี้เป็นวันที่ดีมากจนพวกเราควรจะไปว่ายน้ำกันนะเขาเลยบอก I couldn't agree more นะคะ เห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ไปกันเถอะอะไรอย่างนี้ ข้อ สอง ค่ะ That cliff is จุดจุดจุด no one can climb it successfully หน้าผาเนี้ยนะคะ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ cliff คือหน้าผานะคะ หน้าผานั้นมันจุดจุดจุด no one คือไม่มีใครสามารถปีนมันได้อย่างสำเร็จสักที โอเค อันนี้ต้องตอบเป็นอะไรคะ as high as สูงเท่าเนาะ as as เปรียบเทียบขั้นเท่ากันนะคะ สูงเท่ากันกับ so high that อันนี้ใช้ so that ใช่ไหมก็คือสูงมากจนกระทั่ง very high that สูงมาก ที่อะไรไม่รู้ too higher than สูงมากเกินไป สูงกว่ามากจนเกินไป โอเค อันนี้ต้องตอบข้อสองเนาะ so high that สูงมากจน ก็จะได้เป็นหน้าผานั้น so high that สูงมากจน ไม่มีใครสามารถปีนมันได้อย่างประสบความสำเร็จสักทีนะคะ สุดท้ายข้อ สาม this room is จุดจุด cold that I can't stand sitting inside any longer โอเค ตรงกลางตรงนี้เนาะ ระหว่างตรงที่หายไปกับ that ของเรานะคะ ก็คือคำว่า cold ข้างหน้า that มี cold หนาวเนาะเป็น adjective เจอ adjective ก็ต้องใช้ so cold that นั่นเองจะใช้เป็น so เนาะ adjective ก็เป็นห้องนี้หนาวมากจนฉันไม่สามารถที่จะอะไรคะ จนฉันไม่จนฉันไม่สามารถทนที่จะนั่งข้างในนั้นได้อีกต่อไปแล้วนะคะ can't stand อันนี้เป็นสำนวนนะคะ ไม่รู้โจทย์ can't stand แปลว่าทนนะคะ ทนอดทนนี้เป็นสำนวนไม่ได้แปลว่าไม่สามารถยืนได้นะ can't stand แปลว่าทนนะคะ แน่นอน can't can't ก็คือปฏิเสธใช่ไหมก็คือไม่โอ้ยไม่สามารถ ทนนะคะ can't stand ไม่สามารถทน โอเค ก็คือห้องนี้หนาวมากจนฉันไม่สามารถทนนั่งในนี้ได้อีกต่อไปแล้ว โอเค จบแล้วค่ะ So that such that ง่ายใช่ไหมล่ะ บอกแล้วว่าเรื่องนี้ขำเบ้อเวอร์ขำขำเบ้อเวอร์นะคะ จบแล้วเนี่ย อ่ะ คลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ tense แล้วนะคะ เป็นเรื่องที่หลายๆ คนคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กเนาะ แต่ก็ยังไม่คล่องกันสักทีใช่ไหม เดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ Teacher Grace จะมาสอนวิธีการจำ tense ให้แบบง่ายๆ ไม่ต้องจำอะไรเยอะ สอนแค่เฉพาะ tense ที่ชอบออกข้อสอบด้วย คัดมาแล้วด้วยนะ ว่า tense ไหนชอบออกข้อสอบบ้างนะคะในการสอบเข้าม .สี่ ถ้าอยากรู้ว่ามี tense อะไรบ้างก็ติดตามกันชมในวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ